นะคะ ตอนนี้เราก็ พาโมแห่เนาะค่ะย่าง ในหมู่บ้านเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ อาการของ หลังหวยออกนะคะ เงียบกัน แม่แม่บอกเล่นหวยหมดนะคะ แม่แม่บอกเล่นหวยหมดแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อแหวนนะคะ โมแฮนะคะ เดินกินลมชมวิวในหมู่บ้านนะคะ ดูนะคะ ดูตูดโมแฮอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ หอบหญ้านะคะ แม่แม่ตัดหญ้ามาให้กินนะคะ ตัดอ้อยมาให้กิน หอบหญ้าไม่ยอมวางนะคะ กินเก่งค่ะ โมแฮของเราเป็นช้างที่กินเก่งนะคะ ฝากแม่แม่ทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับโมแฮด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆ เมตตาโมแฮด้วยนะคะ ดูนะคะ เงียบนะคะ แม่แม่ไม่ถูกหวยนะคะ ขี่รถตามตูดช้างนะคะ แม่ควรก็ได้ขี่รถตามตูดช้าง นะคะ ดูนะคะ กินเก่งนะคะ กินไม่ได้หยุดทั้งข้าวทั้งกล้วยทั้งอ้อยนะคะ แต่ละหมู่บ้านบางทีจนอิ่มนะคะ จนน้องเขาไม่กินนะคะ บรรยากาศรอบหมู่บ้านนะคะ บรรยากาศตามหมู่บ้านนะคะ ดูได้นะคะ ดู โมแฮของเรานะคะ เดินนะคะ เงียบมากนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงหลังหวยออกนะคะ สถานการณ์ก็จะเงียบสงบนะคะ ดูนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ เห่าช้างนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ เห่าช้างเสียงแจ้วเลยนะคะ แม่ควรก็จะขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ไลฟ์หน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ